วัฒนธรรมแห่งการกิน วิธีรังสรรค์เมนู สวัสดีครับ วันนี้ปะกับผมพี่แหนนเดช ขี้โม้เมืองเหนือกับทีมงานไอบีบีขี้โม้เมืองเหนือนะครับ วันนี้ก็ได้รับการ เชิญชวนจากน้องเบิ่มนะครับ มาช่วยทำคอนเทนต์นี้ ก็หวังว่าพี่น้องคงช่วยกันติดตามแล้วก็ คอยดูให้ตลอดนะครับ แล้วก่อนขอให้ดูจบคลิปนะครับเนอะวันนี้ผมจะมีการเสาะว่าหากินนะครับ แต่เมนูของผมวันนี้ยังบอกเด้อต้องไปติดตามกันในสวนลำไยนะครับ ผมกำลังจะไปเสาะว่าหากินอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็มาสรุปกันตอนท้ายคลิปนะครับ ขอพี่น้องติดตามกันยาวๆนะครับ จนจบคลิปนะครับผม ครับผม วันนี้พี่แนนก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้วครับ อุปกรณ์สว่าหากินของพี่แนนนะครับ มีในถังเนี่ยครับ อุปกรณ์ก็มี นะครับเดี๋ยวให้โชว์ก่อนโชว์ให้ดูก่อนนะครับ เปิดออกมาแล้วครับปุ๊บ ก็จะมี มีดขี้ลืมหนึ่งเทียน แล้วก็จะมี กับดักนะครับ นี่นะครับกับดัก วันนี้พี่แนนจะ
อันนี้กับดักไงครับพี่นัน
อันนี้เป็นกับดักจิกุ่งครับผมกับดักจิกุ่ง
อ๋อ มันทำงานอย่างไรครับเนี่ย
โอ้เดี๋ยวพี่แนนจะไปทำให้ดูครับ เดี๋ยวพี่แนนจะไปทำให้ดูนะนี่แม่ มาดูขุยมัน อันนี้เป็นขุยจิกุ่งนะครับนี่
อย่างไรครับลักษณะ
ครับนี่ขุยนี้น้อยนี่อย่างนี้ อันนี้เป็นขุยจิกุ่ง
อ๋อ
อันนี้เขาบาสามารถที่จะคูดได้นะครับ ตัวนี้เราก็ต้องใช้วิธีนี้ครับ มันคูดเนี่ย เขาเอาวิธีนี้ เขาก็คุ้ยเข้าไป คุ้ยแล้วมันจะหันหูมันอยู่นี่นะครับ เขาก็เอามือเขาแย่ไปเห็นหน่อย แล้วเขาก็เอากับดักเข้ามา กับดักของเขานี่ เขาเอาสายไปเลยนะครับเอาสายไว้นี่หูมันเนี่ย
มันอย่างไรครับพี่นันถ้ามันเข้าไปแล้วมันจะเป็นอย่างไรครับลองบอกขึ้นสักหน่อยละครับ
ตัวนี้ถ้ามันเข้ามานะครับ มันจะเข้ามาปุ๊บแล้วมันจะถอยก้นมันจะขำเนี่ยครับเพราะมันเข้าไปมันจะไปหวังจะไปตื้อหูตัวนี้ไว้ครับ
ครับ หูตรงไหนครับลองปีนมาให้ดูแล้วครับมันเป็นหูใหญ่หูน้อย
หูตัวนี้ เพราะว่าเวลาเราใส่ไปลมจะเข้าปัดก้นมันครับ
อ๋อ
ตัวนี้แล้วมันเย็นแล้วมันออกมาตื้อหูนี้ ถ้ามันเข้ามาปุ๊บมันถอยหลังออกมาได้ละครับ มันจะปิกเข้าหูได้ละมันจะขำอยู่ในบอกเนี่ยครับนี่คือวิธีหากินแบบง่ายๆนะครับ
เขาก็จะเอาใส่นะครับพี่นัน
ครับเอาวางไว้ที่หูมันเนี่ยครับเอาวางไว้เป่งหูให้มันจับเขาก็เอาวางไว้ที่หูนะครับแล้วเราก็เอาขึ้นดินเขาถมไว้หน่อย
อ๋อเอาโทรมาเพื่ออย่างพี่นัน
นะครับ ถมไว้เพื่อให้ลมมันเข้าหูเดียวเนี่ยครับ
อ๋อ
ให้มันจะมาให้มันออกมาตือหูมันนี่ครับ นะครับ แล้วเราก็ไปเสาะแหมคุยครับเพราะคุยต่อไปเลยครับไปเลยครับ เย็นโอ้ปูนแปะแล้วครับปูนครับนี่คือขวยมันนะครับนี่
หูมันครับ
อันนี้นี่ หูมันจะอยู่ไปตรงนี้ครับ
อ๋อ
นี่ครับแปะหูมาแล้ว ทั้งแปะหูแล้วเราก็ เตรียมบอกของเราแล้วครับ เอาทรายไปเลย ทรายไว้อย่างอี้นะครับเนอะ แล้วก็ถมไว้หน่อย แล้วก็แหม่ไว้นี่ครับเพื่อเขาจะไม่ได้ลืม นะครับ บอกนี่นะครับสมัยแต่ก่อนนี่พี่แหนนเป็นละอ่อนนะมันหมีแป๊บอย่างอี้นะครับเนาะสมัยพี่แหนนนี่น้ำบ่อครับน้ำทุ่งแป๊บน้ำอีหมีอันนี้วิวัฒนาการมาจากบอกไม้อ้อเนอะครับเนอะไม้อ้อของเราแต่ก่อนนี่เป็นละอ่อนนะ มันก็ ของใหม่เขาก็เอาเนาะของเก่าเขาก็มาละเนาะอันนี้เนาะ เขาเอาแต่ก่อนนี่พี่แหนนเป็นอ่อนนี่ใจบอกไม้อ้อ เอามาตัดแป่ง มาเดี๋ยวนี้มันมีของใหม่นะครับเขาก็เอามาพัฒนาจอยกับวิชาเก่าเขาได้กินอยู่ครับ <laughs> เขาถ่าครับได้กินอยู่มันง่ายโดยเนี่ยครับ ไปเชาะเป๊บเก่าเชาะอย่างมาตัดง่ายเลยครับไปเชาะอ้อแต่ก่อนเนี่ยครับนี่ เนี่ยครับ ครับประเดี๋ยวนี้พี่แหนนก็ใส่กับดักเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่แหนนก็จะไปจอยดูพอที่เขาใส่เริ่มแรกนะครับเราไปพอกันนะครับว่ามันจะเข้ามาเข้านะครับเนาะเนี่ยครับบอกเนกที่เขาใส่ไว้นะครับเนาะ <coughs> เอาดูแล้วครับ โอ้เรียบร้อยครับนี่ครับติดแล้ว นะครับถ้ามันติดอีแล้วเราก็ถอดตรงนี้นะครับเนี่ยถอดก้นมันนี่ แล้วเราก็ถอดออกนะครับ ถอดออกจากก้นนี่ครับ นี่ครับ นี่คือจิกุ่งเนอร์ครับ <laughs> นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเอาไปรังสรรค์วิธี ทำกรรมหนึ่งครับวิธีรังสรรค์อาหารทำกรรม
เมนูอย่างเราบอกตัวนะครับ
เมนูบอกเตื้อ
ต้องติดตามกันตัวนะครับ ว่าเราจะทำเมนูอย่างติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับเนี่ยเก็บได้แล้วครับหนึ่งบอกนะครับ พี่แนนใช้เวลาซอยประมาณสัก20 นาทีนะครับตะกี้ครับแล้วเขาปิกมาเก็บบอกมัน นะครับ แล้วไปจอย
เดี๋ยวเราไปดูกันอันต่อไปนะครับเนาะ
อันนี้ บอกนี่ดูสิ นี่ก็ตีแล้วครับนี่บอกที่สองของเขานี่ก็ตีละ
นะครับ โอ้แบบนี้นี่เอง
นี่ครับ นะครับต่อยออกเลยนี่ครับ นี่ครับมันจะอันนี้มาได้นะครับถ้ามันดีที่ดินนี่ซดเข้าแก่แต่นี่ กระเดียวตังหูดังกับย้อยแล้วเนี่ยนะถ้าที่ดินไปเข้าแต่นะ <laughs> ต้องกำมันระวังระวังนะครับ นะครับมาเดี๋ยวนี้พี่แหนนซอยรอบแรกนะครับได้แม่ตัวอีเนี่ยครับเนอะที่กุ้งได้มาสักเกลือขวดเนี่ย แล้วแหมกำเดี๋ยวพี่แหนนจะซอยแรกมาแหมรอบหนึ่งแล้วพี่แหนนจะมาเก็บทำไม นะครับ ครับมาเดี๋ยวนี้พี่แหนนก็มาจอยเก็บรอบสองแล้วนะครับพี่แหนนก็สรุปเพื่อพอนะครับมาเดี๋ยวนี้ได้มาขวดหนึ่ง เดี๋ยวนี้พี่แหนนจะพอแล้วครับจะไปอัน โซรังสรรค์ มันเมนูแล้วครับตรงนี้เดี๋ยวพี่แหนนจะโซ วัตถุดิบไปตัวเลยครับ ว่าจะมันคืออย่างเดี๋ยวพี่แหนนจะสู้โคไปเอาปุ๊บ นะโดยพี่แหนนนะ นี่พี่แหนนจะเอาไปเอาวัตถุดิบก่อนอันนี้แรกนี่ครับวัตถุดิบอย่างแรกที่พี่แหนนจะเอาก็คือนะครับหัวข่า คูดไปเลยครับ
มาแล้วครับ วัตถุดิบอย่างแรกครับผม
ข่าอ่อน
ข่าอ่อนครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเขาจะทำเมนูอย่างกำนะครับเนาะ
นี่ขี้ลืมพี่แหนนที่โคมดิขนาดนั้น ตัดอย่างป้มเข้า มะนาวก็เริ่มเดือครับกินป้มต้มตอน เนี่ยครับมาเก็บวัตถุดิบแหมอย่างหนึ่งครับ ในสวนพี่แหนนนี่กำลังปลูกไว้ได้กินแล้วครับนี่
อันนี้อย่างครับพี่หยัน
อันนี้คือใบบักกูดนะครับ นี่คือสมุนไพรเหมือนกัน แต่พี่แหนนจะเอาไปรังสรรค์เมนู นะครับ ครับแล้วพี่แหนนก็จะมาเก็บวัตถุดิบของพี่แหนนแฮมอย่างสองอย่างนะครับนี่ จะขายครับ วัตถุดิบของพี่แหนนนี่สมุนไพรร้อนๆนะครับเนอะ ปัดทอกพอได้กี่นี่มันถึงสุดยอดนะครับ แต่นี้พี่แหนนจะไป รังสรรค์เมนูให้ ได้ กินได้ดูกันนะครับ ว่าชีวิตกัน ทำมาหากินช่วยหากินของ คนบนดอย ไปรังสรรค์เมนูให้มันอร่อยอร่อย เมื่อเอานั้นเรียบร้อยแล้วก็มาทางนี้ครับไงมาทางนี้
อันนี้อย่างพี่หยัน
อันนี้คือพริกครับพริกหนุ่ม พริกหนุ่มก็มีนี่น้ำท่วมของพี่แหนนนะตายโปเชียงอ่ะ พริกนี่เข้าหอไป วัตถุดิบของพี่แหนนมีตรงนี้ เอาครับเดี๋ยวนี้พี่แหนนก็ได้เก็บบอกเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่พี่แหนนได้มานะครับวันนี้ ที่พี่แหนนได้มานี่ครับเดี๋ยวนี้พี่แหนนก็จะไป ทำความสะอาดนะครับเนาะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพี่แหนนก็จะได้เอาไปทำพิธีรังสรรค์อาหารเพื่อพี่น้องได้ชมกันแถมต่อไปนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับผม เอาครับหลังจากพี่แหนนทำความสะอาดวัตถุดิบเรียบร้อยนะครับเนาะวันนี้พี่แหนนก็จะรังสรรค์ อาหารกินกันลำๆนะครับวัตถุดิบของพี่แหนนก็พร้อมแล้วนะครับเนี่ยประเดี๋ยวนี้ก็มีจิกุ่ง แล้วก็มีข่านะครับข่า ใบมะกรูด จะไคร้หอมขาวหอมแดง พริกนะครับ วันนี้พี่แหนนจะรังสรรค์อยู่2เมนูนะครับเนอะจะมี
เมนูอย่างห้องครับพี่แหนน
เป็นเมนูจิกุ่งคั้วสมุนไพรกับตำน้ำพริกจิกุ่งครับ
โอ้ถ้าอย่าล้ำนะครับเนาะ
เอาครับ เอาละเดี๋ยวไปติดตามการทำของพี่แหนนนะครับพี่แหนนจะทำไปแบบรวดเร็วนะครับหลายขั้นตอน ทำแบบ ไวๆไปเลยอันนี้เป็นครัวเฉพาะกิจของพี่แหนนนะครับเนี่ยนี่ <laughs> จะหกหน่อยนะครับ นะครับ พี่แหนนทำคนเดียวนี่ทำเยอะครับนี่ ทำอันนั้นทำอันนี้ไปพร้อมๆกันเลย มันจะได้กลิ่นไวๆหน่อยครับ <laughs> เอาครับน้ำมันร้อนละ ลงไปทอดเลย ทอดไว้นะครับเดี๋ยวเขาไว้ ให้มัน สุกก่อน นะ
ทอดจนสุกเลยหรือว่าทอดอย่างไรพี่อัน
ทอดให้มันกรอบเลยครับจะได้ทำดีนะครับ เอาละทอดให้มันกรอบให้มันสุกไปเลย แล้วพี่นายก็เตรียมอันนี้ไปตัวเรื่อยๆ คนเมืองเปิดมาคั่วไว้ให้หน่อยอีกนะครับเนาะ คั่วไว้ให้ก่อน แล้วก็มาซอย ผักซอย สมุนไพรเขา เอาละครับเดี๋ยวนี้พี่แหนนคั่วจิกุ่งไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่แหนนก็จะคั่วพริกคั่วเครื่องมันก่อนนะครับคั่วให้มันกรอบให้มันแห้งให้มัน แล้วพี่แหนนก็จะเอาจิกุ่งลงไปคั่วแหมรอบนึงนะครับ คั่วไว้ก่อนคั่วเครื่องมันก่อนนะครับ
เครื่องปรุงอย่างอื่นมีก่อนพี่แหนน
ก็มีเป็นอย่างผงปรุงรสเป็น น้ำปลาเป็นอย่างเนี้ยครับเครื่องปรุงทั่วไปของเขาเนี่ย
อันนั้นคือปรุงเพิ่มเติมเนาะ
ปรุงเพิ่มเติมนั่น หลังจากที่เขา คั่วเครื่องอยู่นี่เขาก็ เอา พริกมาตำเลยครับพริกที่เขาทำสำเร็จไว้แล้ว นี่พริกนี่พี่แหนนคั่วไว้แล้วเนอะตะกี้นะคั่วไว้ละ นี่พี่แหนนจะทำ รังสรรค์เมนู น้ำพริกจิกุ่ง นี่
อันนี้เป็นเครื่องตำน้ำพริกครับ
อันนี้เครื่องตำน้ำพริกนะครับเนี่ย เขาจะกินแค่จิกุ่งโคตรได้มั่งก่อนก็ได้ครับเอาน้ำพริกครับถึงเห็นหน่อยนี่มันยากดีหน่อยครับ
ก็พี่แหนมใจซับวัยรุ่นให้
นี่เอาจิกุ่งที่เขาคั่วไว้นะครับแบ่งกันไปเลยครับ สัก10 ตัว นะครับเอาไปตำน้ำพริกให้มันหอมๆนะครับ แล้วครับ
อ๋อน้ำพริกนี่ก็เขาก็จิกุ่งทอดเนี่ยครับ
เอาจิกุ่งทอดเนี่ยครับมัน คือมันอันนี้ครับมัน ได้ความหอมความอันนี้เหมือนกัน เอาละครับประเด็นนี้พี่แหนนคั่วเครื่องมันขอได้ตีแล้วนะครับนะพี่แหนนเอาจิกุ่งลงไปคลุกนะครับ คลุกลงไปแล้วครับจิกุ่งที่คั่วไว้เนี่ยคลุกลงไป จากนั้นเราก็ตัวด้วยเครื่องปรุงนะครับเด้อเครื่องปรุงนิดหน่อย <laughs> ถ้ามาปรุงมันก็จะมาล้ำครับ นี่ ผงปรุงรสผงนิดหน่อย แล้วก็จะ
โอ้นิดหน่อยอย่าไปจ้อน
โอ้อันนี้มันอันนี้นะครับเดี๋ยวเพิ่มมันตีดหม้อแหะ แล้วก็มี นี่ก็แป้งนัวครับผงนัว
อันนี้อย่างครับ ผงนัว
นิดหน่อย แล้วก็มีช้อนนะครับนี่บอกยี่ห้อ ใส่ไปเถอะ สองจึ๊กสามจึ๊กพอครับถ้านั่งได้ก็เต็ม นะครับแล้วครับออกมาคลุกเอาเลยครับนี่
เครื่องปรุงมีที่แล้วครับ
เครื่องปรุงมีที่ยากครับมันต้องอย่างนั่งนะครับเนอะต้อง กินออกมางาน
โอ้หอมขนาดครับเนี่ยป่าทุกท่านผู้ชมหอมขนาดครับผม
แต่พี่แหนมนี่นะจะแจ่มแล้วแบบนี้นะ
โอ้โห
ครับ เครื่องปรุงนี่เขาต้องใส่มะรูนนะครับเนี่ยถ้าเขาใส่ก่อนนะประเดี๋ยวมันจะไหม้หม้อแข็งหมดครับมันจะดำดิบหม้อแข็งหมด
มันจะมาติดกระทะนะครับเนาะ
โอ้เนี่ยกระทะ คนเมืองคนของหม้อแข็งนี่นะครับเนี่ยนี่ นะครับอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย นี่เรียบร้อยละ
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ จิกุ่งคั้วสมุนไพรก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถ้วยแล้วเราก็จะไปจิ้มกันเลยนะครับ
ครับประเดี๋ยวนี้พี่แนนก็ยี่กินแล้วนะครับเนอะประเดี๋ยวนี้มีคั่วจิกุ่งสมุนไพรนะครับแล้วก็กับน้ำพริกจิกุ่งนะครับเนอะนี่แม่พี่น้องมากินข้าวด้วยกันนะครับนี่ประเดี๋ยวนี้พี่แนนหิวนะแกแล้วเนี่ยประเดี๋ยวนี้ เอามาเหมาะให้กันเถอะ ลงจิกุ่งคั่วก่อนนะครับนี่โอ้โหเครื่องสมุนไพร ถึงเครื่องถึงรสนี่กาเหมาะขนาด สมกับที่อยากครับ โรยด้วย น้ำพริกจิกุ่งครับอย่างคือครับ เหมาะเลยพี่น้องเหมาะเหมาะ อันนี้อาหารตามฤดูกาลบ้านเรานะครับนี่ของคนพื้นเมืองนะครับนี่ อย่างคึกครับ
ปีไหนมีเตื้อเดียวเนาะจิกุ่งบ้านเฮาเนี่ย
ปีไหนมีเตือนหนึ่งครับแล้วปีนี้ทำน้ำท่วม มันเลยบอกให้ออกนอกเท่าไหร่ครับได้กินครับถือว่าดีแล้วครับนี่ อย่างคึก น้ำพริกก็สุดยอด ตัวตุ้ยๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้พี่แนนก็ขอจบไว้เท่าอี้นะครับผมและพี่แนนก็ขอฝากช่องขี้โม้เมืองเหนือไว้ตัวนะครับเนอะขอให้พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วสำหรับวันนี้พี่แนนก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับแล้วก็ปากันคลิปใหม่ครับผม